เคล็ดลับของการที่เราจะวาร์ปโค้ช ที่เราอาจจะใช้คำว่าการจูนจิตในโลกยุคใหม่ ใน สนามพลัง quantum field ซึ่งหลายคน อาจจะเข้าใจว่าเราจะต้อง ทำสมาธิ ในรูปแบบ คือการนั่งหลับตา ภาวนาสมาธิ หรืออยู่กับตัวเองทั้งวัน เพื่อจะทำให้เกิดสนามพลังที่เข้มข้นขึ้น ความจริงแล้วสนามพลัง quantum field เนี่ยมันอยู่กับตัวเราตลอดเวลา เปรียบเสมือนจักรวาลที่อยู่ใน กาแล็กซี่ มิลกี้เวย์ระบบสุริยะ ที่อยู่ใน เอกภพหรือว่าทางช้างเผือกที่มีหมู่ดาว ที่ประกอบด้วยดวงอาทิตย์หรือระบบของดาวฤกษ์มากมายนับร้อยนับพัน นับหมื่นนับแสนนับล้าน จักรวาลที่เต็มไปด้วยสนามพลัง หรืออานุภาพของชีวิตที่ไม่รู้จักจบสิ้นที่เริ่มต้นจากฝุ่นธุลี แล้วหลอมรวมกลายเป็นดวงดาวกลายเป็นจักรวาลกลายเป็นสรรพสิ่งหรือชีวิตที่เราเรียกว่า รูปธรรม ของความเป็น สิ่งมีชีวิต ทางสสารจนทำให้เกิด ความ วิวัฒน์ของโลกหรือว่าสรรพสิ่งในจักรวาลแห่งนี้ดังนั้นสนามพลัง quantum field ก็เหมือนกับ อากาศ ที่มันล่องลอยอยู่ทุกหนทุกแห่ง เหมือนกับ สิ่งมีชีวิต ทั้งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า และสิ่งมีชีวิต ที่เป็นเพียงแค่ เชื้อชีวิตเพียงแค่โมเลกุลเพียงแค่อะตอม ที่ล่องลอยฟุ้งกระจายทั่วทั้งจักรวาลสนามพลังควอนตัมจึงประกอบด้วยอานุภาพของพลังงานของความมีอยู่ของความเป็นชีวิต ที่ไม่รู้จบสิ้นดังนั้นการที่เราจะทำโปรแกรมจิตหรือทำ กระบวนการที่เราเรียกว่าการ เชื่อมโยงกับ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ในตัวเองหรือในจักรวาลมันจึงเป็นการ ใช้ชีวิต ในแต่ละวันให้เป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ว่าเป็นช่วงเวลาของการตื่นนอน การ ทำงาน การใช้ชีวิตในแต่ละ ช่วงเวลา ซึ่งนั่นหมายถึงเราต้องมีสติ อยู่กับความรู้สึกตัวอยู่กับการรับรู้มากขึ้นผมหมายถึงกระบวนการของการจูนตัวเองตลอดเวลาไม่ได้เพียงแค่การนั่ง ทำสมาธิในรูปแบบที่เราเรียกว่าการนั่งสมาธิ หลับตา หรืออยู่กับความเงียบสงบเพราะในชีวิตอยู่ในโลกแห่งความว้าวุ่นอยู่ในโลกของสสารอยู่กับผู้คนมากมาย ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา หรือแม้แต่ชีวิตของเราก็โลดแล่นไปในการใช้ชีวิตในแต่ละวันซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายดังนั้นถ้าเราจะเข้าสู่สนามพลัง quantum field เคล็ดวิชาสุดยอดของการ warp code หรือการจูนจิตก็คือใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจทุกๆวินาที อย่างคนที่มีความ รู้สึกถึงกระแสของจิต อาจจะกล่าวได้ง่ายๆว่าคือการมีสติอยู่กับการโฟกัส กับการทำงานกับการคิด กับการใคร่ครวญ กับการหล่อหลอมกับการตกผลึกตัวเอง มันไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิหลับตาหรือว่าอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆตลอดเวลาแต่เราต้องใช้เวลาในการรวบรวมพลัง ในการ หล่อหลอมตัวเองในการที่จะตกผลึก มันก็ต้องประกอบด้วยการใช้ชีวิตอยู่ในโลกท่ามกลาง ผู้คนท่ามกลางงานหรือสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนชีวิตไปทุกๆวันแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีเวลา ที่จะรู้สึกกับ ชีวิตอย่างลึกซึ้ง มันอาจจะหมายถึงความ รับรู้ในระดับของ สติสัมปชัญญะหรือความรับรู้ในระดับของสติปัญญาซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับความเงียบสงบอยู่กับความสันโดษ ไม่เป็นเหยื่อของความคิด ไม่ติดกับอยู่กับอารมณ์ที่มันกำลังว้าวอน กำลัง กระแทกกระทั้น หรือกำลัง ทุรนทุราย ที่มันคอยดิ้นรนอยู่ลึกๆภายในจิตใจของเรา เราคือผู้รู้ผู้ตื่นเราคือผู้สร้างเราคือ creator งั้นในสนามพลังงาน quantum field เนี่ยคือเราคือเป็นหนึ่งเดียวกับ สรรพสิ่งกับจักรวาลกับธรรมชาติ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ความคิดหรือความรู้สึกสิ่งที่มันผุดเกิดผุดดับตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นเพียงสภาวะ ที่เราเรียกว่า ไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พระพุทธเจ้าใช้กระบวนการนี้ว่าปฏิจจสมุปบาท คือมันดำรงอยู่ด้วยเหตุปัจจัยของมัน เมื่อไม่มีเหตุปัจจัยมันก็สิ้นสุด ความมีอยู่ความเป็นตัวตนของมันดังนั้นกระบวนการของการวาร์ปจิตจึงอยู่ในสนามพลังงานของความเป็นอนันต์ หรือความเป็นธรรมชาติที่ลึกซึ้ง ที่ดำรงอยู่อย่างไม่มีขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีขีดจำกัด เราจะเข้าถึงกระบวนการของการโปรแกรมจิตนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับชีวิตของเราทุกๆลมหายใจ ด้วยความรู้สึกอ่อนโยนด้วยความรู้สึก ประณีต ละมุนละไม ชัดเจน ไม่รุ่มร้อน ไม่วู่วาม ไม่ติดกับอยู่กับอารมณ์หรือความคิดที่มันกำลังว้าวุ่นที่มันกำลัง สับสน หยุดโลกภายนอก แต่รู้ทัน แล้วก็เข้าถึงโลกภายใน และเป็นอิสระจากสิ่งรุมเร้าทั้งมวล นี่คือกระบวนการของการโปรแกรมจิตของการทำสมาธิในโลกยุคใหม่ ที่เราเรียกว่า Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่จะใช้ชีวิตทุกวินาที ทุกลมหายใจหรือทุกเวอร์ชัน ในเวอร์ชันที่ว้าวและเวอร์ชันที่ดีที่สุด และกระบวนการนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ของฟิสิกส์ควอนตัม ที่จะทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่มันโลดแล่น อยู่กับการดีไซน์ออกแบบโชคชะตาชีวิตของเราตลอดเวลา อยู่กับการเอาชนะ ข้อจำกัดเอาชนะความคิดตัวเอง เป็นนายเหนืออารมณ์ ไม่ติดยึดอยู่กับ ความคิด เมื่อเราเอาชนะอารมณ์ได้หรือเราไม่เป็น เหยื่อของอารมณ์เราก็จะเป็นนายเหนือโชคชะตาเราจะกำหนดโชคชะตาชีวิตของเราได้อันนี้แหละคือกระบวนการของการวาร์ปโค้ช ที่เป็นวิทยาศาสตร์ของฟิสิกส์ควอนตัมที่ทำให้มนุษย์สามารถเจียระไน และตกผลึกตัวเองเข้าสู่สนามพลังงานของ Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่ไม่ติดยึดอยู่กับการถูกล่อลวง ถูก ครอบงำ ของโลกของอารมณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือผู้คนหรือสิ่งที่มันรุมเร้ารอบๆตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างแต่เรากลับเป็น the one กลับเป็นหนึ่งเดียวกลับเป็น the universe นั่นคือพลังอำนาจอันสุดยอดที่สุดที่เรากำลังเข้าไปแฮกสมอง บอกกับจิตเราให้เรารู้สึกว่าเรา fulfill เรามีพลัง เราละเอียดอ่อนเราปราณีตที่จะรู้สึกกับชีวิตในทุกเรี่ยวแรงที่เราจะขับเคลื่อนพลังงานของตัวเราให้บรรลุถึง เป้าหมายที่เราปรารถนา ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความสุขุมเยือกเย็น ด้วยความสงบ ด้วยความมีชีวิตชีวา แล้วเราต้องสร้างกระบวนการนี้ ที่เราเรียกว่ากระบวนการแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ Wake up Wake up Wake up ทุกๆลมหายใจ กระบวนการนี้จึงเป็นกระบวนการของการ Rebirth เกิดใหม่สุดขีดทางจิตวิญญาณ ที่จะทำให้เรา เป็นอิสระ จากตัวตนเก่า และเข้าสู่ ตัวตนใหม่ที่เป็น Super Consciousness เป็นเวอร์ชั่นที่ว้าวและเวอร์ที่สุดเวอร์วังอลังการมันคือช่วงเวลาสำคัญ ของการตื่นรู้ของโลกใหม่ที่จะทำให้เรา รู้ว่า เราสามารถ ก้าวกระโดดไปได้ไกลกว่าที่เราเดินทางมาเราสามารถจะไปได้ไกลมากกว่าที่เราเคยไปหรือที่เคยมาเราจะไปจนสุด สุดขอบฟ้าสุดหัวใจสุดชีวิต นั่นคือกระบวนการของการวาบโค้ชที่มันเป็นโปรแกรมของการ จูนจิต ที่ทำให้เรา สลายตัวตนอัตตาแล้วก็ทำให้ ชีวิตของเราไม่มี limit แล้วที่สำคัญก็คือมันมีการโปรแกรมจิตอยู่ตลอดเวลา โดยใช้การระลึกรู้ผ่านความรู้สึกที่เราโฟกัสกับลมหายใจคือมีสติรู้สึกกับลมหายใจบ่อยๆพระพุทธเจ้าเรียกวิธีการนี้ว่าอานาปานสติวิธีการนี้คือวิธีการที่ทำให้เราเข้าสู่การ enlighten เป็นวิธีการที่ทำให้เราเกิดความรู้สึก spark เข้าสู่ความเป็น super natural หรือว่าสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ดร.โจ ดิสเพนซาบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะ เชื่อมโยงกับกระแสจิตของเราได้อย่างมีคลื่นความถี่ที่มันเข้มข้นและมีสติสัมปชัญญะอย่างลึกซึ้ง คลื่นสมองเราก็จะเป็น gamma wave มีความถี่ประมาณ 40 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์ ซึ่งมันจะเกิดความรู้สึกถึงความสงบ ความสุขุม ความลุ่มลึกของกระแสจิตที่กลายเป็นการเจริญสติเป็นการ ระลึกรู้แบบผู้ตื่นรู้แห่งชีวิตในระดับ จิตวิญญาณ ซึ่งคลื่นสมองของ Gamma Wave เนี่ยพบในกลุ่มผู้ปฏิบัติการทางจิตไม่ว่าจะเป็นการทำวิปัสสนาในศาสนาพุทธหรือการเข้าเงียบใน ศาสนาคริสต์หรือการเต้นระบำโซฟีใน มุสลิมที่เป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์ของการเชื่อมโยงกับจิตสำนึกของพระเจ้าที่เป็นนิกายเร้นลับของมุสลิมของดินแดนมหัศจรรย์ในโลกยุคโบราณ ที่ทำให้เราค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตวิญญาณที่กำลังไร้ตัวตนไปสู่ความรับรู้ในแบบของอนุภาคพระเจ้าเข้าไปเป็นพระเจ้าเข้าไปเป็นสิ่งเดียวกับพระเจ้าเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับอนุภาคของการก่อกำเนิดสรรพสิ่งที่เรียกว่าฮิกโบซอน นั้นกระบวนการนี้ทั้งหมดจึงเป็นกระบวนการที่เราสามารถเชื่อมโยงกับความรู้ ที่ลึกซึ้งที่สุดในระดับ Super Consciousness ในระดับของ จิตสำนึกใหม่ New Consciousness และวิธีการนี้เราจะใช้คลื่นความถี่ Gamma Wave เนี่ย ที่เราจะต้องมีเวลาเปิด ฟังคลื่นความถี่นี้บ่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีคลื่นความถี่นี้ใน YouTube หรือแม้แต่ในงานค้นคว้าของผมก็สามารถที่จะแบ่งปันคลื่นความถี่นี้ในคลิปที่ผมได้ถ่ายทอดสัญญาณตลอดเวลา เพราะเราถ่ายทอดสัญญาณในคลื่นความถี่ของ Gamma Wave คือ 40 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์สิ่งที่เราจะรู้ว่าเราอยู่ในคลื่นความถี่นี้หรือยังก็คือความรู้สึกตื่นตัว ความรู้สึกมีชีวิตชีวา ความกระปรี้กระเปร่า ความมีสติอย่างชัดเจนลึกซึ้ง และ เป็นอิสระจากอารมณ์ลบๆสามารถที่จะ control หรือว่าสามารถที่จะ เหนี่ยวนำตัวเองไปสู่กระแสความคิดเชิงบวก positive thinking อารมณ์ดีมีอารมณ์ขัน ร่าเริงตื่นตัวตลอดเวลาและที่สำคัญก็คือสงบ สุขุมเยือกเย็น นี่แหละคือคลื่นความถี่ของ gamma wave ซึ่งพวกเราสามารถจะเชื่อมต่อกับระบบปฏิบัติการนี้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่ทำสมาธิในรูปแบบเก่าคือนั่งหลับตาและภาวนาอยู่กับการตื่นรู้ที่ลมหายใจเท่านั้นแต่มันหมายถึงการรู้ แห่งความรู้สึกของชีวิตตั้งแต่รู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิดรู้ทันจิต รู้ทันสภาวะที่มันเกิดขึ้นในธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสภาวะของ อารมณ์สภาวะของการตอบสนองของจิตที่มันกำลัง เกิดดับหรือว่าดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นั่นเป็นการค้นพบวิมุตติญาณหรือวิมุตติจิตออกจากสมมุติก็จะเกิดกระแสของความวิมุตติแม้จะเกิดขึ้นเพียงปิ๊งแวบเพียงชั่วขณะเดียวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เรา โพล่ง ตื่น ปิ๊งแวบเบิกบานและมีชีวิตชีวา ผมเชื่อว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการของโลกยุคใหม่ที่เรากำลัง rebirth คือเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้เป็นร่างกายเดิม อยู่ในร่างเดิมแต่จิตวิญญาณ เป็นจิตวิญญาณใหม่เป็น rebirth เป็น new consciousness เป็น supernatural สุดยอดมนุษย์ที่มันล้ำลึกจากการ ตื่นรู้ของจิตวิญญาณแล้วจะใช้กฎแห่งจักรวาล the law of attraction กฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งความสำเร็จ ที่เรากำลังใช้มันเพื่อที่จะบรรลุถึงเจตจำนงถึงแรงปรารถนาถึง passion ถึง the power of intention ทั้งหมดนี้ทำให้เราสามารถบรรลุถึงชีวิตที่มันเหนือกว่าเพียงแค่ดิ้นรนเอาตัวรอดหรือสร้างความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยในโลกวัตถุเท่านั้นแต่มันหมายถึงการต่อยอดสูงสุดของจิตวิญญาณ เหมือนบรรลุถึงสุดยอดของชีวิตที่เราเรียกว่า supernatural นอกจากเราจะมีความสำเร็จ ในโลกวัตถุในทรัพย์สินเงินทองเรายังมีความสำเร็จที่เหนือกว่านั้นคือความสำเร็จในระดับของ การเกิดมาและใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความหมายที่สุดบนโลกใบนี้นี่คือกระบวนการของการโปรแกรมจิตที่เราเรียกว่า Warp Code เป็นการตื่นรู้ของจิตวิญญาณของ Super Consciousness ที่เราเรียกว่าจิตเหนือสำนึก และที่สำคัญคือเราจะกลายเป็นคนที่รู้สึกกับชีวิต ได้อย่างลึกซึ้งที่อยู่เหนือ การถูกครอบงำของความคิด เป็นชีวิตที่ไม่ต้องเอาจริงเอาจังเคร่งเครียด จนกลายเป็นคนน่ากลัว จนกลายเป็นคนแปลกประหลาดในสายตาของ เพื่อนพ้องน้องพี่ในสายตาของเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนมนุษย์ในโลกใบนี้แต่เรากลับกลายเป็นคนทันสมัยเป็นคนที่ สื่อสารกับคนได้ทุกเจเนอเรชันเข้าใจเทคโนโลยี เข้าใจความรู้ที่จะทำให้เราปลดล็อกตัวเองออกจากความไม่รู้ แล้วในขณะเดียวกันก็บรรลุถึง ความจริงของชีวิตที่เหนือกว่าเดิมความจริงที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเราเลือก ที่จะใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิมได้แล้วเรารู้ความจริงว่า เราคือผู้สร้าง creator ผู้ออกแบบดีไซน์ชีวิต สามารถลิขิตชีวิตของเราได้ด้วยตัวเองเมื่อเราเอาชนะ ชะตากรรมด้วยการเอาชนะใจตัวเองเมื่อเราเอาชนะความคิดหรืออารมณ์ของเราได้ ด้วยการเป็นนายเหนืออารมณ์ เราก็จะใช้กระบวนการพิเศษเนี่ย เพื่อจะต่อยอดอัลกอริทึมอันสุดยอดนี้ของการ เรียงร้อยของกระแสจิต ให้เราสามารถชูตขึ้นไปสู่ความสำเร็จแบบ สุดยอดสุดคูลสุดชิลเต็มคาราเบลกระบวนการนี้แหละคือกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่พระพุทธเจ้า ได้ค้นพบเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน มันคือการค้นพบความเป็นอมตะค้นพบจิตวิญญาณที่ไม่ได้เป็นเพียงร่างกาย มันคือการตื่นรู้ขั้นสุดยอดของชีวิตที่จิตวิญญาณกำลังค้นพบประสบการณ์ ของความสุดยอดในความเป็นมนุษย์บนดาวเคราะห์ดวงนี้บนโลกใบนี้ที่เป็นเพียงแค่โรงเรียน ให้เราทุกคนมาเล่นบทละคร มาใช้ชีวิต มาเรียนรู้ สัจธรรมของความเป็น มนุษย์บนโลกใบนี้และพอเราเข้าถึงกระบวนการสุดยอดนี้แล้วมันก็จะหลุดพ้นไปจากเปลือก หลุดพ้นไปจากกระพี้ที่เรามักจะติดยึดอยู่กับรูปแบบหลุดพ้นไปจากวิธีการที่มันอาจจะ ติดยึดอยู่กับกรอบและข้อจำกัด และในที่สุดเราก็จะใช้ชีวิตแบบไม่มี limit ไงใช้ชีวิตแบบ อยู่เหนือข้อจำกัดอยู่เหนือ กาลเวลาและในที่สุดก็ค้นพบความจริงขั้นสูงสุดที่พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนคือเป็นอมตะไง ไม่เกิดไม่ตาย ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น immortal เป็นนิรันดร์ แล้วเราจะค้นพบว่าชีวิตที่มันเหนือกว่าร่างกายหรือเหนือกว่าโลกแห่ง เนื้อหนังกายภาพที่มีตัวตนในแบบของความเป็นมนุษย์ที่เรากำลังรู้สึกกับความเป็นชีวิตทุกๆวันนี้มันจะ อัปเกรดมันจะ up level มันจะ ascension มันจะก้าวกระโดดไปสู่ quantum leap เป็นตัวตนที่เหนือกว่าเป็นตัวตนที่สมบูรณ์แบบนี่แหละคือกระบวนการของการ warp code ของการ rebirth ที่เราเรียกว่าเกิดใหม่สุดขีดทางจิตวิญญาณความสำเร็จที่ไม่ได้เพียงแค่เพ้อฝันไปวันๆความจริงที่สามารถทะลุทะลวงออกจากโลกเก่าไปสู่การใช้ชีวิต ที่ยอดเยี่ยมและสุดยอดที่สุดกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการโปรแกรมจิตทุกๆวันผมไม่ได้หมายถึงการหาเวลาเพียงแค่ฟังคลื่นความถี่พิเศษ Gamma Wave เพื่อที่จะจูนสมองหรือสภาวะของจิตเราในแต่ละวันเท่านั้นแต่ผมกำลังหมายถึงการใช้กระบวนการของชีวิตแบบ fulfill ไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับการเพียงหลับตาทำสมาธิ แต่สามารถอยู่กับตัวเองอยู่กับความตื่นรู้ของสติสัมปชัญญะ อยู่กับการจูนหรือวาร์ปจิตไปสู่ความรู้สึกของชีวิตที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยอานุภาพ ของพระเจ้าอานุภาพแห่งความตื่นรู้ของจิตอย่างแท้จริงที่เราอาจจะใช้คำว่า awakening ใช้คำว่าการตื่นรู้แบบ wake up หรือการตื่นรู้แบบ supernatural มันคือการตื่นรู้ที่ทำให้เราค้นพบวิธีการ ที่สุดยอดที่สุด ที่เราจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ดังนั้นวิธีการนี้จึงเป็นวิทยาศาสตร์ที่พวกเราสามารถมาเชื่อมต่อ กับผมได้ และที่ The Master Code ผมใช้เวลากว่า 30 ปีในการแสวงหากระบวนการของชีวิตที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด เดินทางไปทั่วทุกมุมโลกตั้งแต่ทิเบตเทือกเขาหิมาลัยปากีสถาน เทือกเขาคาราโคลัม จนถึงทะเลทรายโกบี จากมองโกเลียจนถึงสุดขอบฟ้าที่แอฟริกาใต้ ที่โจฮันเนสเบิร์กที่เคปทาวน์ไปจนถึงออสเตรเลีย ไปเชื่อมต่อกับพลังมหาพีระมิดที่อียิปต์ที่ทะเลทรายซาฮาราไปสัมผัสกับพลังเร้นลับของธรรมชาติบริสุทธิ์ที่ ทะเลทรายวาดิลัมในจอร์แดนหรือทุกๆแห่งที่มัน ทำให้ผมได้หล่อหลอม และตกผลึกตัวเองจากการเชื่อมต่อจากการเจียระไนชีวิตจากการต่อวงจรของความเป็น supernatural มันถึงทำให้เราตื่นรู้เบิกบานมีชีวิตชีวาและ สัมผัสกับพลังที่สุดยอดที่เต็มไปด้วยความเป็นชีวิตอย่างแท้จริงในตัวเราซึ่งผมเชื่อว่าวิธีการนี้ มันจะเป็นวิธีการที่พวกเราทุกคน สามารถมาต่อวงจรและฝึกกับผมตัวต่อตัวได้มาพบผมตัวเป็นมาจูนระบบปฏิบัติการพิเศษที่เราเรียกว่า Warp Experience ประสบการณ์ที่ทำให้คุณก้าวข้ามความคิดเก่า สลายตัวตนในเชิง สสาร และยังอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นชีวิต อยู่ใน ชีวิตที่ยังดำรงอยู่ด้วยความเป็นมนุษย์แต่กลายเป็นมนุษย์ที่สุดยอดที่สุดที่ดร.โจ ดิสเพนซาบอกเราเข้าถึงคลื่นความถี่ของ Gamma Wave ได้ตอนที่เราเข้าถึงคลื่นความถี่นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะหนักแน่นเราจะมั่นคงเราจะใจเย็นเราจะเด็ดขาดเราจะละมุนละไมเราจะคลาสสิกเราจะโรแมนติกเราจะซับซ่านเราจะเอาหัวใจของเราไปแตะที่ ปลายฟ้า เราจะสัมผัสกับ แสงตะวัน ในยามรุ่งอรุณที่ดวงวิญญาณของเราจะผลิบาน เราจะสัมผัสกับสายลมที่ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิต ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ลมหายใจหรือมีชีวิตไปเพียงวันๆแต่เราจะสัมผัสกับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่มันกำลังซาบซ่านอยู่ใน DNA อยู่ในชีวิตและจิตวิญญาณของเราที่มันกำลังซาบซ่านและมันกำลังมีชีวิตชีวามันกำลังเชื่อมอนุภาคของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อะตอมนิวตรอน อิเล็กตรอนโปรตอนจนถึงอนุภาคของฮิก และอนุภาคของควอนตัมหรือสตริง หรือควาร์กที่ทำให้เราทะลุทะลวงไปสู่ อนุภาพของชีวิต ที่เป็นหนึ่งเดียวกับผู้สร้างคือจักรวาลเราคือผู้สร้างในที่สุดเราจะรู้สึกถึงความจริงที่ว่าเราคือผู้สร้างและผู้สร้างก็คือเราเราคือ ธรรมชาติสูงสุดและธรรมชาติสูงสุดก็ถูกเรียก จากมนุษย์ ทั้งหมดทั้งมวลว่าคือพระเจ้านี่คือเคล็ดลับสุดยอดของวิชาจูนจิตการ Warp Code Experience ที่ทำให้เราค้นพบ ความเร้นลับของชีวิตแบบสุดยอดและผมเชื่อว่าวิธีการนี้จะทำให้เราสามารถ ปลดล็อกตัวเองถอดรหัสลับ DNA เชื่อมต่อความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัดค้นพบ DNA แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ที่เราทุกคน คือผู้สร้าง ที่ทำให้เราทุกคนค้นพบความสำเร็จ ที่ไม่มี limit ความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด กระบวนการนี้จึงเป็นกระบวนการของการ อัปเกรดตัวเองต่อวงจรของคลื่นสมองจาก beta wave ไปสู่คลื่นสมอง alpha wave ที่มีสมาธิมากขึ้น จากความสับสนจากความวุ่นวายจากความฟุ้งซ่านจากความรู้สึก มากมายที่มันคอยควบคุมมันคอยล้างสมองเราจากความเชื่อของโลกและผู้คนที่ถูก ยัดเยียดและติดกับ อยู่กับมายาและสมมุติ มันปอกเปลือกเหมือนหัวหอมเหมือนเรากำลัง ลอกคราบเหมือนตัวดักแด้ที่กำลังทลายรังใหม่แล้วกลายเป็นผีเสื้อเป็น rebirth เป็นการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณที่มัน fulfill และสุดยอดที่สุด และเมื่อเราค้นพบความจริงของกระบวนการ ฟิสิกส์ควอนตัม ที่เรียกว่าการ warp code เป็นการโปรแกรมจิต ที่มันแสนมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นจาก การตื่นรู้ของ จิตเหนือสำนึกหรือของ Super Consciousness เราจะเข้าสู่ วิธีการของการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ มันคือการ เสกตัวเอง ให้เข้าสู่ความเป็นสุดยอดมนุษย์ และกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เราสามารถโปรแกรมจิต ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และที่สำคัญคือใช้ชีวิตได้อย่างสุดยอดได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในแบบ fulfill เต็มคาราเบล ซึ่งพวกเราทุกคน สามารถจะค้นพบสุดยอดประสบการณ์นี้ได้ด้วยตัวเอง ที่ The Master Code Academy ซึ่งมันคือการเปิดสวิตช์ทางจิตวิญญาณมันคือการเปิด กุญแจเพื่อไขรหัสลับของจักรวาล ผ่านการค้นพบ จินนี่หรือยักษ์ในตะเกียงวิเศษ มันคือการค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์ ที่เราแสวงหาความรู้แจ้งในตัวเองมานานแสนนานชั่วชีวิต มันทำให้เราค้นพบ ความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเองอย่างแท้จริง